สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ที่ชอบชม
อายก็เลยสั่งเหล่ามาแก่สาดใจคนแพ้ที่เสียเจ้าไป
รถเกี่ยวข้าวทุกท่านฮะ เราอยู่กับ รถเกี่ยวข้าวอู่
ถ้าน้องยังมีเยื่อใยฝากบอกผัวใหม่ของเจ้าแน่เด้อ
พร ประภัสสรการช่างฮะ อู่เล็กๆเด็กทำครับ แต่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ อู่นี้ ใส่ออปชั่นกับรถเกี่ยวข้าวตัวนี้มาเยอะครับ
สีเอ ยสี มือนี้มือสั่น
สีสัน
วันดี
สวยงามลงตัว
เสียงสวดบายสี
ตามสไตล์ อู่พรประภัสสรการช่างฮะ
งานวิวาห์ของน้อง ตั้งแต่เลิกกันไป
ไม่ธรรมดาจริงครับ
อายได้ข่าวว่ามีหนุ่มไม้ปองเป็นเจ้าของเขารำมารวยเป็นล้าน
อู่นี้ครับ
ตั้งแต่มือที่เจ้าทิมไป น้ำตาไหลอาบใจหังหังอายบอกควาง ทางย่างให้น้องวางใจ บ่ได้ต้องการอดีตวันวานให้หวนคืนมาใหม่ขอร้องจากใจ ก่อนอายสิเอ่ยคำลา ก็เลยสั่งเหล่ามาแก่สาดใจคนแพ้ที่เสียเจ้าไป